สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่องน้ำหมักปลาตราอ่าวไทยนะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องสาหร่าย โดยตรงเลยนะครับ ก็คือตัวสูตร 4 ของเรานะครับ เป็นสาหร่าย spirulina นะครับ หรือว่าเป็นสาหร่ายทะเลนี่แหละ สำหรับสูตร 4 ของเราเนี่ย ที่เป็นสาหร่ายเนี่ย โดยต้นกำเนิดของเขาจริงๆเนี่ยเป็นสาหร่ายก็จริงนะครับ แต่ไม่ได้เป็นสาหร่ายที่มาจากธรรมชาติโดยตรงนะครับ คือเป็นสาหร่ายที่เพาะเลี้ยงมานะครับ ในเมืองไทยเราเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามีการเพาะเลี้ยงสาหร่ายเองโดยตรงเนี่ยกี่เจ้านะ โดยเฉพาะสาหร่าย spirulina เนี่ยคิดว่าน่าจะมีไม่กี่เจ้าที่ทำได้นะครับ ก็มีอยู่หลายพื้นที่เหมือนกัน แต่ว่า โดยรวมเนี่ยเท่าที่ผม เห็นนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวสาหร่าย spirulina เนี่ย เราเองไม่ได้เป็นผู้ผลิตโดยตรงนะครับ เราเป็นผู้จำหน่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกน้ำหมักปลาหรือว่า สูตร 2 สูตร 3เนี่ยเราเป็นผู้ผลิตโดยตรงเลย แต่ตัวสาหร่ายเนี่ยมันผลิตค่อนข้างยากนะครับ ซึ่งต้องใช้ ความรู้ขั้นสูงมากเลยนะครับ ในการผลิตนะครับ มันเป็น เขาเรียกว่าเทคนิคหรือว่าความรู้เฉพาะทางนะครับ ในการเพาะขยาย ตัวสาหร่ายนี้นะครับ เพาะขยายบนบกไม่ได้เอามาจากทะเลนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ สำคัญมากๆเลยคือ นอกจากการเพาะขยายได้แล้ว ต้องย่อยได้ด้วยนะครับ หมายความว่าเราต้องมีวิธีการย่อยเพื่อให้เขา ย่อยได้ดี ให้มีโมเลกุลขนาดเล็กมากๆเลย เพื่อที่จะให้พืชนำไปใช้ได้นะครับ ต้องบอกอีกอย่างนะว่าตัวสาหร่าย spirulina เนี่ยจริงๆฟาร์มที่มีการเพาะเลี้ยงกันเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเอาไป จำหน่ายเป็น ไปผลิตเป็นสมุนไพรหรือว่าเป็นวิตามินเป็นยาซะส่วนใหญ่นะครับ เอาไปใช้ในรูปแบบทางเภสัชซะส่วนใหญ่ มีน้อยนะครับที่เอามาใช้ มาย่อยมาใช้ในพืชนะครับ แต่ เจ้าเนี้ยผลิตมาสำหรับใช้ในพืช ซึ่งตัวสาหร่าย spirulina เนี่ยเมื่อเราไปเช็ค ข้อมูลแร่ธาตุนะครับ ซึ่งเราได้ตัวธาตุสังกะสีกับธาตุเหล็กเนี่ย มีปริมาณที่สูงมากเลยนะครับ เรามีใบรับรองด้วยนะครับ ไม่ใช่ใบรับรองเป็นใบเช็คคุณภาพนะครับ เราไปเช็คกับมอเกษตรกำแพงแสน นอกนั้นก็เขาก็จะมีอะมิโน มีแร่ธาตุรอง มีธาตุอื่นๆต่างๆนะครับ แต่ตัวที่เด่นมากๆเลยคือมีตัว สังกะสีกับธาตุเหล็ก อันนี้มีปริมาณที่ เยอะกว่าตัวอื่นๆที่เป็น ในรูปแบบอินทรีย์นะครับ หรือแม้แต่ตัวน้ำหมักปลาก็ตามเนี่ยในสาหร่ายเนี่ยมีสังกะสีกับธาตุเหล็กมากกว่า ซึ่ง ไอตัวธาตุทั้งสองตัวนี้เป็นตัวที่มีประโยชน์ในด้าน ในการบำรุงดอกแล้วกันนะครับ จะสังเกตได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นบริษัทอะไรก็ตาม หรือว่ามีการโฆษณาขายเนี่ยเขาจะแนะนำให้ใช้สาหร่ายในช่วง ดึงดอกหรือบำรุงดอกนะครับ แต่ในส่วนของเราเองเนี่ยเราจะไม่ได้แนะนำให้ลูกค้าใช้สาหร่ายในการดึงดอกซะทีเดียวนะครับ เพราะว่า มันไม่ใช่ตัวที่จะไปกระตุ้น ไปดึงดอกให้ออกมา มันไม่ใช่ฮอร์โมนกระตุ้น มันไม่ใช่สารโพแทสเซียมหรือโซเดียมในการที่จะกระตุ้นให้ออกดอกได้ แต่ตัวสาหร่ายเนี่ยเป็นตัวช่วยนะครับ ตัวช่วยให้ดอกสมบูรณ์ หรือถ้าเราสะสมสาหร่ายตั้งแต่แรกๆในช่วงที่เราทำใบสะสมอาหารเนี่ย การที่เขามีสังกะสีกับ ธาตุเหล็กนะครับ หรือแม้ตัวอื่นก็ตามเนี่ย แต่ว่าทั้ง2ตัวเนี่ยถ้าเรามีสะสมในใบสะสมในพืชเนี่ยเพียงพอเนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องดอกในเรื่องการผสม เกสรต่างๆนะครับ โดยเฉพาะในการที่จะทำให้ช่อดอกยืดยาวสมบูรณ์อะไรเงี้ย ก็จะช่วยได้มากนะครับ ดังนั้นเนี่ย อาจจะบอกว่า ในส่วนของสาหร่ายที่เราผลิตเนี่ยเราได้คัดตัวสาหร่ายที่มีคุณภาพ มาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสาหร่ายที่ ผลิตเนี่ยเป็นสาหร่ายที่สกัดแบบเย็นก็คือ ใช้ จุลินทรีย์ในการย่อยนะครับ เหมือนที่กล่าวไปข้างต้นว่าคนที่ผลิตสาหร่าย spirulina ได้เนี่ยมีเยอะนะครับ แต่ว่า บางที่ไม่มีเทคโนโลยีในการย่อย หมายความว่า ย่อยแบบสกัดเย็นคือใช้จุลินทรีย์เนี่ยตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ ผมก็เคย ไปดูโรงผลิตมา 2-3 ที่นะครับ บางที่ผลิตสาหร่ายได้เยอะมากเลย แต่ ไม่มี ความรู้ในการย่อยนะครับ ก็ มี เห็นย่อยเหมือนกัน หมายความว่าเขาทำการย่อยเหมือนกัน แต่ย่อยแบบใช้จุลินทรีย์ที่ไม่มีคุณภาพ มันก็ ไม่สามารถที่จะทำให้ตัวสาหร่ายนี้ย่อยเป็นโมเลกุลเล็กจน พืชนำไปใช้ได้นะครับ จึง เอามาแจ้งเพื่อนๆว่าตัวสาหร่ายที่เราจำหน่ายปัจจุบันเนี่ย เราได้ทำการย่อยนะครับ จน มันมีคุณภาพแล้วก็ความเข้มข้นด้วยนะครับ ความเข้มข้นการย่อยสกัดเย็นความเข้มข้นเนี่ยตรงเนี้ย ก็ท่านที่เคยใช้ก็จะรู้ว่ามัน เวลาเราจับก็จะติดมือเลยเป็นสีเขียวเลยนะครับ ตรงเนี้ย โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ใช้ในสมุนไพรเนี่ยก็ชอบกันมากเลยนะครับ แล้วก็ ทุเรียนลำไยก็เอาไปใช้กัน เยอะเหมือนกันนะครับ สาหร่ายของเราก็คือสาหร่าย spirulina นะครับ สกัดเย็นนะครับ แต่สำหรับใน การแนะนำของเราคือเวลาที่จะใช้ในการบำรุงดอกนะครับ หรือว่าเป็นในช่วงสะสมเนี่ยเราก่อนที่จะออกดอกเนี่ยเราแนะนำให้ใช้ร่วมกับสูตร3นะครับ เพราะว่า ไอ้ตัวสูตร3เนี่ยเขาก็มีพวกแคลเซียมมีพวกโบรอนนะครับ มีอะมิโนตัวอื่น ซึ่งเมื่อเราใช้ผสมกับตัวสาหร่ายเนี่ยที่เขามีธาตุอาหารโดดเด่นไปทาง ในการบำรุงดอกเนี่ยเมื่อใช้ผสมร่วมกันเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยมากๆเลยที่จะทำให้ดอกเนี่ยสมบูรณ์นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังสงสัยในตัว สาหร่ายนะครับว่าวิธีการใช้หรือว่าต้องการดูใบ Certificate นะครับ ก็แจ้งมาได้นะครับ หรือว่า มีคำแนะนำคอมเมนต์อื่นๆเนี่ยแนะนำมาได้เลยนะครับ อาจจะ แจ้งหรือว่าเล่ามาไม่หมด นะครับ ก็ ธาตุอาหารต่างๆ ในตัวสาหร่ายเนี่ยมันก็เยอะอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันมาจากทะเลใช่ไหมครับ วิธีการเลี้ยงเขาก็ต้องใช้น้ำทะเลแหละเลี้ยงนะครับ ธาตุอาหารต่างๆที่เป็นธาตุรองต่างๆ ก็อยู่ในสาหร่ายเนี่ยครบ หลายๆท่านเอาตัวสาหร่ายเนี่ยไปใช้ในการทำใบ หมายความว่าพ่นบำรุงในการช่วยให้แตกยอดขยายใบนะครับ แต่ผมจะบอกลูกค้าประจำว่า ถ้าเป็นช่วงทำใบนะ ในช่วงบำรุงต้นให้โตหรือว่าสะสมอาหารเนี่ย ผมแนะนำตัวน้ำหมักปลาดีกว่า เพราะว่าต้นทุนราคาถูกกว่า แล้วเขาก็มีธาตุอาหารเยอะนะครับ นอกจากที่เราจะเตรียมในช่วง ก่อนจะทำดอกก็ใช้สาหร่ายเนี่ย อันนี้ก็คือแนะนำให้ใช้สาหร่าย หรือว่าในช่วงที่เป็นช่วงดอกเนี่ย เราต้องเว้นตัวน้ำหมักปลาเลย แล้วก็ใช้ตัวสาหร่ายกับสูตร3แทน นะครับ คือถ้าเราเลือกใช้ตัวผลิตภัณฑ์ให้ถูกกับ ช่วงระยะของพืช มันก็จะคุ้มเงินเราด้วย แล้วก็ได้ประโยชน์เต็มๆด้วยนะครับ อย่างเช่นในช่วงที่ เป็นช่วงดึงดอกหรือว่าบำรุงดอกเนี่ย เราก็ควรจะงดใช้น้ำหมักปลา เพราะว่าแทนที่ดอกเขาจะไปเยอะๆ มันก็จะกลายเป็นใบนะครับ อันนี้เป็นสำคัญมากเลย เพราะว่า สินค้าชนิดหนึ่งนะครับ มันไม่สามารถจะใช้ได้ทุกระยะของพืชนะครับ อาจจะใช้ได้แต่มันไม่เหมาะสมทุกระยะนะครับ อย่างช่วง บำรุงดอกเนี่ย เราก็ใช้ตัวสาหร่ายนะครับ แต่สาหร่ายก็ ถ้าเราจะใช้ในช่วงทำใบก็ได้ แต่ว่าถ้าเอาคุ้มกับเงินก็คือเราใช้น้ำหมักปลาดีกว่านะครับ อะไรประมาณนี้ซึ่งผมก็อยากจะแนะนำให้ลูกค้าใช้ให้คุ้มกับเงิน แล้วก็ ให้มันเหมาะ กับ ระยะเวลาระยะของพืชให้มากที่สุดนะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดที่มีคำแนะนำหรือว่ามี ข้อคอมเมนต์ใดๆก็สามารถคอมเมนต์แจ้งมาในคลิปนี้ได้นะครับ ก็มีตรงไหนเราก็จะได้ตอบเพื่อนๆไปตามที่เพื่อนๆถามมานะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ